สวัสดีค่ะ พี่เล็กนะคะ บีบมะนาวลงไปเลยค่ะ อันนี้พี่เล็กจะใช้เป็นมะนาวไม่มีเมล็ดเรามาทำต้มยำกันนะคะ
ค่ะพี่เล็กมาแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้
อันนี้พี่เล็กจะต้มตะไคร้กับน้ำใบใบมะกรูดทิ้งไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวพี่เล็กจะตัก ตะไคร้กับ ใบมะกรูดออกนะคะ แล้วทิ้งเพราะว่าเวลาที่เรากินนะคะมันจะได้สะดวกไม่ต้องมานั่งแบบว่าคายทิ้งอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวเราโกยโกยโกยทิ้งนะคะ น้ำนี่เดี๋ยวเราจะใส่เป็นเกลือดำเกลือชมพูลงไปนะคะ แล้วก็ ใส่เครื่องต้มยำที่เราชอบลงไปได้เลยค่ะ เพื่อนๆชอบแบบไหนก็สามารถที่จะใส่ไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่เล็กก็จะโกยเป็น เป็นใบมะกรูดนะคะ แล้วก็เป็น ตะไคร้ค่ะ เอาออก ถ้าอย่างสมมติว่าใครไม่เอาออกก็ก็ได้นะคะ แต่ว่าเวลาเราทานเราต้องมาเอาออก อย่างเวลาเราซื้อเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ตักออกใช่ไหมคะ เราก็จะต้องมา มันจะได้ดูเยอะๆ แต่เราก็ต้องมาตักออกอะนะคะ เวลาเราทานก็จะไม่ค่อยสะดวกอะค่ะ แต่สมมติเราทำทานเองเราก็ตักออกให้หมดเลยนะคะ มันก็สะดวกดีนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะตักออกให้หมดเลยนะคะ ตักเนี่ยค่ะ ใบมะกรูดนะคะ เราเอาเอาออกให้หมดเลยค่ะนะคะ เพราะว่าเราทำเองเวลาเราทานก็จะสะดวกหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นน้ำ รู้ไหมคะเอ่อเป็นน้ำสมุนไพรค่ะ นะคะ ทานแล้วมันก็จะแก้โรคต่างๆได้เยอะแยะเลยนะคะ พี่เล็กจะทำประโยชน์เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้พอเราตักออกนะคะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพี่เล็กก็จะใส่เป็น เกลือดำลงไปเลยนะคะ เกลือดำลงไปเลยค่ะ พี่เล็กก็ไม่ได้ใส่เยอะนะคะ เนี่ยค่ะ แต่เป็นเกลือดำลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเกลือดำนะคะ แล้วก็พี่เล็กก็จะใส่เป็นเกลือชมพูลงไปนะคะ เกลือชมพูหิมาลัย ก็ไม่ได้ใส่เยอะนะคะ เครื่องปรุงก็จะใส่นิดหน่อยนะคะ แค่นี้พอค่ะ เดี๋ยวพี่เล็กก็จะใส่เป็นพริกขี้หนูลงไปนะคะ ใส่เป็นพริกขี้หนูลงไปเลยค่ะ ลงไปต้มนะคะ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ หรือใส่ก็ใส่นิดหน่อย พี่เล็กก็จะใส่เป็นพริกขี้หนูลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เป็น ของพี่เล็กก็จะใส่เป็นหอมใหญ่นะคะ แล้วก็มะเขือเทศ มะเขือเทศมันจะมีสารไลโคปีนนะคะ ก็จะต้องแบบว่าให้สุกนิดนึงนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบอะค่ะ เดี๋ยวของพี่เล็กก็จะใส่เป็น อันนี้ลงไปเลยค่ะ พี่เล็กก็จะใส่เป็น อันนี้พี่เล็กจะชอบนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกก็จะชอบ แต่เขาไม่ชอบกินต้มยำเท่าไหร่ อันนี้จะเป็นเอ่อข้าวโพดอ่อนนะคะ แล้วก็จะใส่เป็น เป็นแครอทค่ะ อันนี้เอ่อย้ำนะคะ เพราะผมพี่เล็กจะทำเป็นมังสวิรัตินะคะ ก็คือ แล้วแต่คนจะชอบแบบว่าผักแบบไหน พี่เล็กก็จะสะดวกแบบทานแบบนี้ค่ะ จะทานเอาไว้ในในตู้เย็นทิ้งเอาไว้นะคะ แล้วก็จะใส่เป็น อันนี้ค่ะ เป็นฟักทองนะคะ ใส่เป็นฟักทองนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ใส่เป็นฟักทองไป ตอนแรกเลยจะมาแจกแจงว่ามีอะไรบ้าง แต่ทีนี้ว่าเราใส่ทยอยรวมลงไปเลยนะคะ ใส่ฟักทองไป ของพี่เล็กจะนิยมทานอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นก้านผักบุ้งเราของของพี่เล็กเฉพาะจะใส่เฉพาะก้านนะคะ จะไม่ได้ใส่ ใบลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ก้านลงไปค่ะ มันจะเคี้ยวแล้วมันก็จะกรอบๆ มันจะมีประโยชน์ มีวิตามินเอเยอะนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะใส่ลงไป เราใส่ผักที่เราชอบลงไปได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราเห็นไหมคะ ถ้าเราโกยโกยเป็นพวกอันนี้ออกเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็เราจะเห็นไหมคะ ตะไคร้ใบมะกรูดออกค่ะ เราจะไม่มีเอ่อ อย่างอื่นมารบกวนเวลาเราทานก็จะทานง่ายนะคะ พี่เล็กก็จะใส่ลงไปต้มเลยค่ะ อย่างเวลาที่เอ่อเวลาที่เราไปซื้อเขาอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็แล้วแต่นะคะ ก็สะดวกแบบว่าเขาจะใส่มันก็อาจจะอร่อยเพราะว่าเขาอาจจะใส่ชูรส ของพี่เล็กจะใส่อันนี้ด้วยนะคะ เป็นเอ่อผิวมะกรูดนะคะ คนมีก็ใส่ได้นะคะ พี่เล็กจะใส่ผิวมะกรูดลงไปมะกรูดนี่ก็จะมีประโยชน์มากนะคะ ใส่ผิวมะกรูดลงไปด้วยค่ะ แล้วก็ของพี่เล็กจะใส่อันนี้ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวลองต้มให้มัน พี่เล็กจะใส่เป็นเอ่อ เห็ดนางฟ้านะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะใส่เห็ดนางฟ้าลงไปเลยค่ะ บางคนจะใส่ให้มันต้มสุกสักพักนึงแล้วค่อยใส่ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ พี่เล็กผักพี่เล็กจะหั่นเป็นชิ้นเล็กเอาไว้เยอะแล้วค่ะ ก็สามารถจะใส่รวมไปได้เลยเห็นไหมคะ จะง่ายค่ะไม่ยากนะคะ เนี่ยค่ะทำต้มยำ อันนี้จะเป็นน้ำสมุนไพรที่เราทำทานได้เองเลยนะคะ อย่างน้ำตะไคร้ก็ทำแต่ว่าเวลาเราทำน้ำตะไคร้มันต้องใส่น้ำตาลเยอะถึงจะเติมเอ่อนี่ได้ของพี่เล็กจะใส่อันนี้ด้วยนะคะ อันนี้จะพี่เล็กจะหั่นเอ่อเด็ดเอาไว้เรียบร้อยนะคะ อันนี้แช่น้ำเกลือแล้วก็แช่น้ำส้มสายชูไว้เรียบร้อยแล้วก็ล้างออกนะคะ เนี่ยค่ะ อย่าแช่ไว้นานเกินไปนะคะ น้ำส้มสายชูค่ะ อันนี้พี่เล็กจะใส่เป็นเอ่อเป็นใบกะเพรานะคะ แล้วก็ เป็นใบโหระพานะคะ เด็ดเอาไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไปพอดีวันนี้ไม่มี เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ผักชีฝรั่งอะค่ะ ไม่มีไม่ได้ใส่นะคะ ก็จะใส่เป็นพอดีมีเฉพาะใบกะเพรากับใบโหระพาก็ดีค่ะ มันก็จะหอมเวลาต้มมันก็จะเป็นน้ำสมุนไพรนะคะ เนี่ยค่ะ บางวันเราก็ไม่ได้ทำอาหารผัด เพราะว่าบางทีพี่เล็กจะทำอาอาหารแบบว่าผัดอะไรพวกนี้ เยอะแล้วเราทีนี้เรามาทำอาหารเป็นอันนี้ค่ะต้ม แต่บางทีถ้าเป็นต้มจืดมากๆมันก็จะเบื่อค่ะนะคะ พี่เล็กก็จะใส่เป็นทำเป็นต้มยำบ้างนะคะ ก็จะใส่เป็น ใบกะเพรานะคะ แล้วก็ใบโหระพาค่ะ เนี่ยค่ะ เราต้มขึ้นมานะคะ มันก็จะเขาเรียกว่าอะไรเชงเชงซิมซิมหมายความว่า มันก็จะดูแบบว่าสะอาดตาดีนะคะ เนี่ยค่ะ ต้มแล้วมันเราไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบใส่อะไรเยอะแยะมากนะคะ อันนี้พี่เล็กก็จะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงอย่างที่เห็นนะคะ แล้วก็อันนี้พี่เล็กก็จะบีบมะนาวไว้เรียบร้อย แกะมะนาวไว้เรียบร้อยแล้วผ่ามะนาวไว้นะคะ เดี๋ยวเวลาเราใกล้ๆสุกอะค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วดึงปลั๊กออกใช่ไหมคะ แล้วก็เราค่อยใส่มันบีบมะนาวลงไป อย่าบีบลงไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะวิตามินซีจะสลายตัวนะคะ เนี่ยค่ะ ของพี่เล็กก็จะต้มไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวพอสุกเราก็ตักขึ้นแล้วเราก็บีบมะนาวลงไปได้เลยค่ะ อันนี้จะทานเป็นกับข้าวสวยร้อนๆได้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ แต่รสชาติมันจะไม่ไม่เพราะเราไม่ได้ใส่ชูรสใช่ไหมคะรสชาติมันอาจจะไม่อร่อยเหมือนเวลาไปซื้อเขา ถ้าอย่างสมมติว่าเราอยู่บ้านเรามีเวลาทำอาหารเราสามารถที่จะทำอาหารทานเองได้นะคะเอ่ออย่างของพี่เล็กนะคะก็อาทิตย์หนึ่งอาจจะซื้อบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะกินชูรสบ้างนิดหน่อยแต่ว่าก็แทบจะไม่ค่อยได้กินนะคะเราออกไปข้างนอกอะไรค่ะ เราจะอาจจะมีทานอาหารบางทีออกไปกับลูกๆใช่ไหมคะก็อาจจะมีทานอาหารแบบว่าใส่ชูรสบ้าง เวลาเราออกไปข้างนอกใช่ไหมคะเอ่อเวลาซื้อเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาหารอาหารซื้อเขาบ้าง อย่างเงี้ยมันก็ แต่ถ้าบางบางบางทีก็สะดวกที่จะทำอาหารกินเองทุกมื้อแต่บางทีเบื่อมากๆก็อาจจะไปทำทานอาหารข้างนอกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะรับพริกข้างนอกบ้างบ้างกันเถอะเนี่ยค่ะเราก็เอามาต้มนะคะนี่ค่ะ ถ้าอย่างใครที่ทำเป็นต้มยำปลาทูต้มยำไก่อะไรก็ได้นะคะแต่ของพี่เล็กก็จะใช้เป็น เอ่อเห็ดแทนเนื้อสัตว์นะคะเนี่ยค่ะ ถ้าอย่างบางคนที่กลัวที่จะขาดวิตามิน บี วิตามิน บี สิบสอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนบอกว่ามันไม่มีในเนื้อเอ่อในผักนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็สามารถที่จะใส่กินเต้าหู้แทนกินอะไรแทนก็ได้แต่ถ้าบางคนไม่ไหวจริงๆก็อาจจะถ้ามีทานเนื้อสัตว์ก็อาจจะบางคนที่ไม่เคร่งมากนะคะอาทิตย์หนึ่งก็อาจจะทานได้ครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะของพี่เล็กก็จะเจมั่งมังสวิรัติมั่งอะไรออกไปทุกลูกบางทีก็ต้องแบบว่า ผ่อนปลนตัวเองบ้างเหมือนกันบางทีพี่เล็กเมื่อก่อนพี่เล็กจะเครียดมากเลยนะไม่ยอมกินออกไปข้างนอกก็หาอาหารทานยากมากเลยนะคะถ้าเราอย่างบางทีแบบตื่นขึ้นมาเราจะต้องแบบมาทำอาหารเองทุกอย่างแล้วก็ใส่กล่องไปเคยทำอย่างนั้นแบบแกนที่จะมีชีวิตที่มีความสุขกับมันมันรู้สึกมันเครียดอ่ะลูกก็เลยบอกว่ามาม่าไม่ต้องเครียดมากก็ได้ผ่อนปลนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โอเคค่อยๆผ่อนคลายไปนะคะเนี่ยค่ะเราต้มไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะ เนี่ยถ้าอย่างสะดวกหน่อยเราก็ไม่ต้องเครียดมากว่าทำกับข้าวไม่เป็นโอ้โหต้อง เอ่อต้องทำตามสูตรเป๊ะๆๆอย่างอย่างของพี่เล็กเนี่ยค่ะเราไม่ได้ทำขายเราทำทานเองเราก็สามารถที่จะ แล้วแต่สูตรมีผักอะไรที่เราชอบเราก็ใส่ลงไปได้อะค่ะ เนี่ยค่ะเราก็ อันนี้ก็จะได้รสหวานจากหอมใหญ่นะคะบางคนจะไม่ใช้หอมใหญ่จะใช้หอมแดงเป็นอะไรตามเป็นพริกพริกเขาเรียกพริกแกงเองก่อนก็ได้นะคะแต่ของพี่เล็กสะดวกที่จะทำแบบนี้ค่ะมันก็สะดวกเดียวค่ะมันไม่ต้องยุ่งยากมากค่ะทำกับข้าวอย่าไปเครียดนะคะบางคนบอกว่าต้องมีสูตรนู่นสูตรนี่แบบต้องใส่ตามที่เขาบอกเป๊ะกี่ขีดกี่ อะไรต้มนานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยโอเคถ้าทำได้ขนาดนั้นมันก็ดีค่ะอย่างบางคนแบบว่าต้มยำต้องใส่แบบนมสดนมข้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ แล้วแต่นะคะแต่ของพี่เล็กเอ่ออย่างเนี้ยค่ะมีมีนมสด นมสดแต่ของพี่เล็กก็ไม่ได้ใส่นะคะก็ทานแบบอย่างนี้เลยอะค่ะสะดวกดีค่ะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ทานอาหารผัด ทอดอะไรมากนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นต้มซะมากกว่า ถ้านึ่งมันก็ไม่ค่อยสะดวกนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆก็อยากจะซื้อเป็นหม้อหม้ออะไรเนี่ยเขาเรียกว่าหม้อทอดไร้น้ำมันอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ลองคิดดูดีๆก่อน เพราะว่า เราไม่จำเดี๋ยวมันจะกินเพลินนะคะ กินของทอด เดี๋ยวเรานึกว่าเออไม่มีน้ำมันแล้วเนาะ กินได้อย่างเงี้ย บางคนก็จะกินแบบเยอะเกินไปอ่ะ เรากินพอประมาณก็พอค่ะ เนี่ยค่ะ พอเราต้มอย่างเงี้ยค่ะ ก็แค่นี้ค่ะ ก็เสร็จไม่มีอะไรยุ่งยากมากนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพอใกล้ๆสุกพี่เล็กก็จะบีบมะนาวลงไปนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ฟักทองก็ใกล้จะสุกแล้วให้มันใส่เนื้อใสๆหน่อยก็สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราต้มแล้วตักขึ้นมาแล้วก็อาจจะใส่มะนาวนิดนึงนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวต้มไปอีกสักพักนึงนะคะ เดี๋ยวอยู่ด้วยกันก่อน พอดีวันนี้ต้มข้าว ข้าวกล้องเอาไว้อะค่ะ ข้าวซ้อมมือหอมมะลินะคะ ก็เดี๋ยวจะทานเป็นร้อนๆเนี่ย เราก็ทานได้เลยนะคะ เดี๋ยวพอใกล้สุกแล้วเดี๋ยวพี่เล็กก็จะบีบมะนาวลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเรา ตักขึ้นแล้ว บีบมะนาวลงไปก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หรือไม่เราก็พอใกล้สุกเราบีบมะนาวลงไปในหม้อเลยก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ พอใกล้สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ พอดีลูกไม่ค่อยกินนะคะ ต้มยำเขาเด็กๆเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยกินนะคะ เขาจะติดของทอดมาก นี่นะคะ เดี๋ยวพี่เล็กก็จะดึงปลั๊กออกนะคะ เดี๋ยวพี่เล็กก็จะบีบมะนาวไปเลยนะคะ บีบมะนาวลงไปเลยค่ะ อันนี้พี่เล็กจะใช้เป็นมะนาวไม่มีเมล็ดนะคะ ของเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นอินทรีย์อะค่ะ เขาจะไม่ได้ใส่สารเคมีอะค่ะนะคะ พี่เล็กจะซื้อที่แม็กแวลูอะค่ะ ก็จะใส่เนี่ยค่ะ ก็สะดวกดีอะค่ะ ก็จะใส่เป็นมะนาวลงไปเลยนะคะ แล้วแต่ว่าคนชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยนะคะ เนี่ยค่ะ พี่เล็กก็จะบีบลงไปเลยค่ะ อันนี้มันมีเนื้อมะนาวก็เราก็สามารถใส่เนื้อมะนาวได้เลยอะค่ะ ต้องแบบว่าสุกเอ่อสุกก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่บีบมะนาวลงไปนะคะ อย่าบีบมะนาวไปต้มไปนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้พอดีพี่เล็กดึงปลั๊กเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ต้มได้เลยค่ะ พี่เล็กอาจจะชอบเปรี้ยวนิดนึงนะคะ จริงๆเมื่อเช้าใส่กินน้ำอุ่นแล้วก็ใส่มะนาวไปลูกแล้วนะคะ มะนาวนี่ก็เรากินได้เรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ เพราะเวลาการ ร่างกายเราต้องการความเปรี้ยวของมะนาวบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แค่ก่อนนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
กดติดตามกดกระดิ่ง
เจอกันคลิปหน้าค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ ไลน์ แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ แอท เอส พี แปดแปดแปด นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา คิว อาร์ Code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ